สวัสดีครับ เราซื้ออย่างนะ สาวแคทสาวแคทครับขับรถพ่วง
เฮ้ยตกนะตกนะ
ต
ไหม
กคอนกรีต
อย่าเพิ่งหัก เอา คอนกรีตเขาหักแล้วนั่นน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ได้ปะ
แตก
นั่นไง
รั่ว มัน พื้นที่มันแคบครับ
อย่าดอกยางขาด ไหนไหนผมรถไหนไหน ผมรถผม
มันพับแล้วครับ ลูก จะพับแล้ว ลูกพับแล้วครับ จังไหน หินทรายครับ ตัวลูกนี้จะเป็นหิน3 4ฝั่งนี้ตกครับ
สาวผู้สาวครับสินี่ นะเจ๊จ๋า เป็นผัวเจ้าหรือว่าผู้สาวครับ
ล้ม ต้นไม้ก่อนละ น่าจะถอยลงมาเลยครับ
พ่วงอะไรนี่สาวแคท
ฮะ สาแคท ขับเองครับ
ขับเองเลยไหม
ใช่
โอ้
เอา ไมโคร
ติดต้นไม้ ต้นไม้ออก
ยาง มัน คมด้วยครับ ขอบคอนกรีต
มันอันนี้ด้วยนะมันแคบด้วยนะอู้ลองยกเลยไหม
ยกแหละ
ล้อหน้ายกล้อหน้าลูกยกเลยไหม
มันเอียงนะ
เราบอกได้แล้ว อู้ปลาแตก
ไหน
นู่นดิน้ำแตก
เอาจิบหายแล้วไมโคร
ล็อกลูกเลยครับ
พื้นที่จะแคบนิดนึงครับ
พื้นที่มันแคบ
นี่ครับต้องเอาดินใส่ให้
เริ่มถอยเอา
ล้อตัวลูก หัก ไปฝั่งนั้นอีกสักนิดครับ เพื่อ ไม่ให้ตัวแม่มัน แล้วตัวแม่จะตกทาง
โอ้ผู้หญิงขับ
ถอยเด้อเฮา
ฮะ
ถอยเด้อล็อกลูกถอยเลยดิ
ล็อกลูกเลยจ้ะ
ยางไถมาระเบิดมาใส่ตรงนี้
ฮะ
เอาละครับ ไม่รู้จะบอกคนไหน เยอะเกิน
ไม่เอา
เออเอา
ยืนร่มก่อน พอดีกับรถพอดี
นี่ครับเป็นไงล่ะ
ติดล้อหน้าเปล่าล้อหน้าตกถนน ล้อหน้าตกถนนแล้วหรือเปล่า
ตกแล้วบ่
ฮะ
มันตกนี่ ได้อยู่
นิดเดียวตกอะเด็ก
มาอีก
ฮะ
คืนล้อให้มันขึ้นถนนใหม่
คือน้องหมาจะโดนหักแขนลูกพอดี
นู่น ไม่มันพับได้อยู่ เฮ้ยผมไม่เคยขับเลยครับรถพ่วงยังสี่ครับผมขับแต่พ่วงค้างครับ
ก็ไม่เคย
<laughs> ผมถอยนำมาเป็นแบบ คนขับแมคโครมาโบกเองเลยครับ อันตรายครับ เหงื่อแตกแล้วครับ <laughs> พอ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  เครียด โอ้ถอยยากเหมือนกันนะครับเนี่ย เอา มาแล้วครับ มาดูรอบนี้สิ จะเป็นยังไง
ได้ ดันดันดัน ดันได้แล้วดันได้แล้ว ดันได้แล้ว
โอ้โห
ดันได้ดันได้ ดันดันพอตูทั้งหมดตามเอา
ดันแล้วครับ
ตามลูกตามลูก ตามลูกทีนี้ตามลูก ขวาไปขวาไป ขวาตามลูกไป ขวาตามลูกไป ขวาไปขวาเลยขวาหมด ขวาไปขวาหมดเลย
ได้แล้วครับ
ขวาลูกขวาลูก ขวาลูกเอง ขวาลูกเอง ไปไปขวาไป ไป นู่นแหละยิงตรงไปนู่นแหละ บอกด้วยยืนบอกด้วยข้างหลังขวาลูกนิดนึงขวาลูกนิดนึง ขวาลูกนิดนึงขวาลูกนิดนึง ขวาลูกนิดนึง ไป ขวาลูกไป
ไปเว้ยซอบอ
มันนักน้องมิ่งมันนักน้องมิ่ง
เจ้
หักขวาขึ้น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 
ดันไปเลย
ซ้ายไปหักพวงมาลัยซ้าย หักพวงมาลัยซ้าย
ดันไป
ไป
ดันไปทุกคน
ไปไป ไปไปขึ้นขวาขึ้นขวา ลงลงลงอย่างเดียวทีนี้ ไปลงไปเลย
ลำบากเหลือเกินครับ แม่
เขาคนไปเองก็ถอยเขาแค่เจแรก
อ๋อหนีเด้อสับเปลือ สรุป เรียบร้อยครับ ถ้าตัวลูกเข้ามาเทได้ก็สบายแล้วครับทีนี้ เอา ดูกันยาวๆไปเลย ตัวนี้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวมา ติดตามชมตอนต่อไปครับ EP ต่อไปก็ นี่เลยเทตัวแม่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ